อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ถึงเวลาเร่งโกยแต้มแมนซิตี้แบไต๋กลยุทธ์ป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก เป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่แมนซิตี้ตั้งเป้าถึงการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกสมัยโดยหวังพาทีมบินเข้าแคมป์เก็บตัวที่ดูไบในเดือนมกรา ด้วยความเชื่อว่าจะส่งผลให้เรือใบสีฟ้าประสบความสำเร็จอย่างงดงามเหมือนซีซั่นที่ผ่านมา แมนซิตี้ปิดฉากปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยการรั้งอันดับสามของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยมีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลสองแต้มและจะถูกถีบหนีเป็นห้าแต้ม หากลิเวอร์พูลเปิดบ้านเชือดนิวคาสเซิลในเกมแอนฟิลด์กลางดึกวันที่หนึ่งมกราคมได้สำเร็จ แต่เรือใบสีฟ้าจะลงเล่นน้อยกว่าหนึ่งนัด ต่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่เป๊ปเผยกับสื่อว่ามีแผนพานักเตะเดินทางไปสัมผัสอากาศที่อบอุ่นเพื่อเก็บตัวซ้อมกันต่อที่ดูไบ เนื่องจากสโมสรไม่มีคิวลงบู๊ในสัปดาห์ของวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ หลังเกมกับนิวคาสเซิลหากเป็นไปได้เราจะไปดูไบร่วมกันอีกครั้ง ซีซั่นก่อนเราอยู่ที่นั่นในช่วงฟุตบอลโลกและมันส่งผลกระทบเป็นอย่างดีสำหรับสตาฟและทุกคน มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราทำได้ห้าแชมป์ เราซ้อมกันที่นั่นภายใต้อากาศที่ดีกว่าเราอยู่ด้วยกันเราซ้อมซ้อมและก็ซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับครึ่งหลังของซีซั่น มันเป็นแผนบางทีเราอาจเปลี่ยนแปลงแต่ผมยังไม่รู้ในตอนนี้ อย่างไรก็ดีเป็นที่แน่นอนว่าแมนซิตี้จะได้เควินเดอบรอยน์จอมทัพคนสำคัญกลับมาลงเล่นได้ในครึ่งหลังของซีซั่นเนื่องจากเดบรอยน์หายเจ็บแล้วและมีชื่อนั่งอยู่ข้างสนามแม้จะไม่ถูกส่งลงเล่นขณะที่เออร์ลิงฮาแลนด์ก็น่าจะหายเจ็บกลับมาเล่นได้ภายในเดือนมกราอีกคน ลิเวอร์พูลอันดับสองปรับเรทอาร์เซนอลเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังหลุดแพ้สองนัดซ้อน อาร์เซนอลถูกปรับเพิ่มอัตราของแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญหลังจากสะดุดต่อเนื่องพลาดท่าแพ้สองนัดติดจนสั่นคลอนโอกาสผงาดแชมป์อย่างหนัก การแพ้ฟูแล่มอย่างพลิกล็อกที่คาเวคคอนเทสหนึ่งประตูต่อสองเมื่อวันเสาร์ทำให้เด็กๆของอาร์เตต้า หลุดแพ้มาสองนัดซ้อนทั้งที่ก่อนหน้านี้วิ่งทะยานด้วยความร้อนแรงมาตลอดเส้นทาง ผลลัพธ์ของสองเกมหลังทำให้อาร์เซนอลร่วงลงไปอยู่อันดับสี่ของตารางพรีเมียร์ลีกทันที หลังจากผ่านไปยี่สิบนัดตามหลังจากฝูงลิเวอร์พูลสองแต้ม ล่าสุดจากการปรับอัตราแชมป์บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษได้เพิ่มเรทแชมป์ให้กับอาร์เซนอลขยับเพิ่มเป็นหกต่อหนึ่งแล้ว ซึ่งถือว่าห่างจากสองตัวแรกอย่างแมนซิตี้และลิเวอร์พูลค่อนข้างไกล สำหรับอาร์เซนอลไปไม่ถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกมายี่สิบปีแล้วให้หลังจากยุคแชมป์ของอาร์เซนเวนเกอร์เมื่อปี สองพันสี่ อัตราแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุด แมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่ต่อหก ลิเวอร์พูล ห้าต่อสอง อาร์เซนอล หกต่อหนึ่ง แอสตันวิลล่า ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ สามสิบสามต่อหนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองร้อยห้าสิบต่อหนึ่ง นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ห้าร้อยต่อหนึ่ง เวสต์แฮมยูไนเต็ด ห้าร้อยต่อหนึ่ง และเชลซี หนึ่งพันต่อหนึ่ง สโมสรกาลาตาสลายแห่งซุปเปอร์ลีกตุรกี พิจารณายกเลิกสัญญาเช่ายืมฮาคิมซิเยกปีกมากประสบการณ์ของเชลซีก่อนเวลาเนื่องจากค่าจ้างแพง อีกทั้งทีมไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอีกต่อไปแล้ว รายงานจาก เอ็น ที วี Sport บอกว่าดาวเตะวัย สามสิบ เดิมมีสัญญาเช่ามายังถิ่นแลมปาร์ดทั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เพื่อช่วยเตะแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึงล่าแชมป์ลีกเติร์ก แต่ทว่าฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปแค่ไปเพย์ออฟยูโรปาลีกรายได้น้อยกว่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลายเท่าตัว ขณะที่ในลีกประเทศนี้แม้บี้จ่าฝูงกับเฟเนบาเช่แต่เพราะผลงานของปีกดีกรีทีมชาติโมร็อกโกต่ำกว่าความคาดหวังทำไปแค่ สี่ ประตูกับ สอง แอสซิสต์จาก สิบสี่ นัดทั่วรายการไม่คุ้มค่าเหนื่อย หก ล้านยูโรต่อปี กรณีมีการยกเลิกสัญญาจริงเชลซีก็คงไม่เก็บซีเยกไว้ใช้งาน พร้อมปล่อยต่อให้กับทีมเศรษฐีซาอุดิโปรลีก แต่คงต้องรอหมดศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเสียก่อน โดยสัญญาของฮาคิมยังเหลือที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ถึงปี สองพันยี่สิบห้า กรณีไม่ปล่อยออกไปในตลาดหน้าร้อน โรเบโต เดอแซบี้ เฮดโค้ชไบรตันประหลาดใจที่ทีมชาติญี่ปุ่นตัดรายชื่อผู้เล่นเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม แบบที่ยังมีคารุมิโตมะปีกของพวกเขารวมอยู่ด้วย ในเมื่อแจ้งก่อนหน้านั้นแล้วว่านักเตะจะพลาดแข่ง สี่ถึงหก สัปดาห์เพราะเจ็บข้อเท้า ผมค่อนข้างประหลาดใจเพราะสตาฟแพทย์สโมสรแจ้งว่ามิโตมะต้องใช้เวลา สี่ถึงหก สัปดาห์เพื่อฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ ความเห็นของผมมันยากที่จะจินตนาการว่าเขาจะสามารถแข่งเอเชียนคัพไหว แต่ผมเป็นแฟนของมิโตมะและผู้เล่นของเราทุกคน ดังนั้นหากพวกเขาสามารถรับใช้ทีมชาติได้ ตัวผมในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็มีความสุขและภูมิใจไปด้วย อันหนึ่ง โมริยาสุยังไม่แน่ใจว่ามิโตมะจะเล่นทันเกมเปิดสนามกลุ่มพบกับเวียดนาม สิบสี่ มกราคมนี้หรือไม่ แต่ทิศทางการฟื้นตัวเป็นไปได้ด้วยดี นอกจากปีกซามูไรบลูแล้ว ไบรตันยังต้องปล่อยซิมงอาดิงกากองหน้าไปเล่นให้กับไอวอรี่โคสต์ทั้งที่มีปัญหากล้ามเนื้อ และทาริกแรมตี้กองหลังทีมชาติกาหน้าในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นอีกด้วย